สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันอีกแล้ว วันนี้จะมาไต่แรงค์กันเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งดาวเพราะว่าคงไม่ทันแล้วแหละทุกคนเพราะเหลือแค่21 ชั่วโมง ฉะนั้นเราจะมาเล่นตาสุดท้ายของ season นี้กันนะครับ ไปเริ่มกันเลย ผมไปดูคลิปแรกของผมไปดูคลิปที่แล้วมานะครับ คือผมเสียงไม่ชัดเลยอ่ะ คือแบบถ้าเสียงไม่ชัดเดี๋ยวผมจะไปตัดแยกใหม่นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เริ่มกันเลย ผมจะปรับเสียงให้เบาลงเหมือนเดิมเลยครับ ทีนี้ก็เริ่มเลยนะครับแต่ผมก็ใช้วิธีเดิมเทคนิคเดิมเลยนะครับแต่ผมจะไม่เล่นซาต้าแล้วเพราะว่าไม่งั้นทีมบ่นแน่ครับ คือ เล่นตัวอื่น พวกเดียวเซียนพวก มากันก้าอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่า หรือว่าผมจะเล่น carry
Choose your lane.
ไม่รู้ว่า carry มันก็แย่งกันบ่อยจังเลย คือผมงงอ่ะ ผมปรับเสียงเพลงยังไงมันก็ดังเหมือนเดิมอ่ะ มันต้องทำยังไงทุกคน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เนี่ยผมก็ปรับเสียง ผมต้องปรับเสียงดังไม่งั้นผมไม่ได้ยินเสียงเกม แบบอาลัมอาลัมแบนเดี๋ยวนี้อาลัมอาลัมไม่ต้องแบนยุยแล้วอาลัม อย่าสิ แต่ทุกคน อย่า first pick อาลัมนะ อย่าเอาอาลัมมา เดี๋ยวก่อนเคส อย่าเอาอาลัมมานะ อย่าเอาอาลัม แบนอาลัมแบนอาลัมเพื่อนเพื่อนแบนอาลัม
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เดี๋ยวมากันก่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวเราก็ได้มีตัวโกงแล้วคือแหวน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
<coughs> ต่อไปเราจะเลือกอะไรดีอะ อิลูเมียเหรอ หรืออะไรดี คนที่ไหนจ้ะ ตัวตึงตัวตึง
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เล่นอะไรดีอะทุกคน กันกล้าแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ยินดีรับใช้
เราจะใช้เซตที่เราตั้งไว้เหมือนเดิมคือใช้ Holy Thunder นะครับ แล้วก็ Holy Verdict แล้วก็ Mana Refill จะได้เติมมานารัวๆแล้วก็อันนี้เอาไว้เวลาคิวจะได้เพิ่มมานาแล้วก็ฆ่าคนอื่นต่อได้ แล้วก็ Deadly Call
เหลืออีก 10 วินาที
อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี 10-38 หน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดไอเทมแล้วก็พลังแฝงไว้ตรงมุมขวาบนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราตัดช็อตไปตอนเล่นเกมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เริ่มเกมแล้วไปทุกคนหลังจากนี้ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเดี๋ยวขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นไมค์จากหูฟังมันก็จะไปชนกับเสื้อผ้าผมมันก็จะมีเสียงอู้อี้อู้อี้
ศัตรูไปด้วยกัน
ไว้ถ้าผมมีผู้ติดตามเยอะแล้วมีเงินเยอะขึ้นเดี๋ยวผมจะมาซื้อไมค์เกียรติมาให้ทุกคนได้ฟังเสียงชัดๆกันนะครับ
คิดก่อนทำเสมอ
เจอมีนา นะครับ มีนาอย่าโดนเก็บ stack มากเลยอ่ะโอ้แต่มันได้ stack แล้ว ยากนะอยู่ยากนะมีนา ยากนะอยู่ยากนะเตือนแล้วนะว่าอยู่ยากแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วคิกซี่คิกซี่จะ โดนโดนโอ้เก่งเหรอไม่เคยโดน nerf หรอแหวะแหวะแหวะ ว้าย ผมจะพยายามไม่ฆ่าคิกซี่นะครับเดี๋ยวโดน nerf ให้ไอ้พวกเลียวมาซาดิสอะไรฆ่าไปผมไม่ฆ่าถ้าเผลอก็ขอโทษด้วยครับ GM อย่า nerf มากันกล้าเลยเป็นตัวผม
เดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
เยี่ยมจานี้สุดยอดเพื่อน มีนาตาย พูดเลยนะว่าเข้าไปในหลอดเลือดเข้าไปถึงไส้ในมีนาอะไรมั้งเมื่อกี้ ว้าวทำไมแรงจังเลย
สมองมีชัยเหนือพละกำลัง
โอ้ยคิกซี่ยังไม่สี่อีกหรอ สี่ยังไม่สี่อีกหรอ ยอดเลยนะทุกคน อ้าวนี่นายิงนิ่งเฉยถ้าเป็นแอคถ้าเป็นแอค โอ้แอคดีแอคอีกดีแอคอีแอคอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เย้แล้ว
You have been defeated.
นั่นไงอารมณ์หลุดแบน
An enemy has been defeated.
ดีนะผมเล่น mage ไม่งั้นแบบเข้าถ้าผมเล่น
Double kill.
โหดเกิน
พวกเทนเป็นซับถ้าผมเลือกแทงเมื่อกี้นะแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถ้าผมเลือกแทงเมื่อกี้แล้วผมไม่ได้เลือกอารามนะแบบ
ไปได้
ผมเป็นเทนนะผมกำลังถ่ายอยู่แม่งอารามจับนะเละเลยอะ
Shut down. Enemy double kill.
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
อย่าเข้ามาอย่าบังอาจจะมาสู้กับคน
Your team has destroyed a tower.
กาก ดีก็เบาไม่ถึงครึ่งกล่อง
เคลียร์เลนก่อน
เราจะไม่ให้คลิปโดนแฟนจับ เพราะว่า แวนจับ
ถอย
คลิปเร็วมาก
ถอย
โอ้มีหน้ามันโซนดีจังแต่ต้องอ้อมมาทางนี้ เอ้ยรู้ว่าทำไมรู้ว่า เอ้าทำไมมันรู้ได้อ่ะ แวน
An enemy has been defeated.
แวนน่ะ เล่นอะไรอ่ะแวน
You have been defeated.
แวนทำอะไรอ่ะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเครอบนี้เราไม่ได้ตีอารัมนะเราไม่ผิดเหมือนแวนเมื่อกี้นะ คิกซี่หนีได้
An enemy has been defeated.
เอ๊
Your team has destroyed a tower.
มาคิก ซี่คิกซี่ ที่ตายไหม ไม่ตาย เข้าไปในหลอดเลือดเลยนะทุกคน ผมเพิ่งเห็นไอรีมันอยู่ใน rank Commander นะเนี่ย แต่ผมเล่นมาผมไม่เห็นเลยอะ แบบ
An enemy has been defeated.
มันเป็นตัว กาก patch นี้ patch นี้ rank F อะ
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ไอรีอะถ้าผมจัดเองนะ rank F
Double kill.
แต่คือยังไงก็ยังไม่มีคนที่จะหลุดไม่เล่นมันอะเพราะว่า
Ultimate.
skin มันสวยมากทุกคน แบบ Esteem กับ Dimension Breaker คือสุดจัดอะ จะไม่ให้อาหรับจับ
เจ๋งแจ๋ว
ผมจะให้มันจับตัวเอง ผมจะทำให้มันเข้าไปในหลอดแบบ เวนกราม
รวมตัว
อย่าไอดีอย่านะอย่านะอย่านะ ทำค่าได้ทำค่าได้
เมื่อกี้เละเป็นโจ๊กเลยนะทุกคน
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
ตายไม่น่ามีน่า
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่ใช่
ซานิดก็ห้าวเกิน ซานิดอะห้าวมากเลยอะ
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
An ally has been defeated.
แย่แล้ว แย่แล้ว
คิดก่อนทำเสมอ
โดนหรอกไม่โดนหรอก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เอาไวโอ ได้คิดต่อ
You have been defeated. Enemy dominating. An ally has been defeated.
ตายหมดดงเลยทุกคนตอนนี้ปกติผมเล่นมะกันก้าเนี่ย ผมจะต้อง แบบ สกอร์ไม่ต่ำกว่า7 คิวแต่รอบนี้แปลก ผมขอเซ็นเซอร์แล้วกันเองนะทุกคน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวคลิปผมเหลืองผมไม่รู้ด้วย ผมขอแบนคำด่าไปแล้วกันเพื่อความปลอดภัย ของตัวผมเอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทางที่เรา
Enemy legendary.
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
An enemy has been defeated.
สมองมีชัยเหนือพละกำลัง
ใจ
รวบตัว
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่ใช่สำหรับข้า
Shut down.
ดีมาก
สัญญาเลือด
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายอารามสมน้ำหน้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ป้อมตีป้อมตีป้อมอุ๊
คิดก่อนทำเสมอ
อ้าวคลิกซี่มันนามันนามันโนมันนามันโน
An ally has been defeated.
อย่าแล้ว
Enemy double.
โจมตี
เดี๋ยวทุกคนช่วยคิดในคอมเมนต์หน่อยนะว่าโลโก้ช่องผมควรทำเป็นยังไงดี เพราะช่องอื่นเช่นพวกใจร้าวพวกนี้มันดีมากทำดี แบบหล่อเท่
เจ๋งแจ๋ว ถอย
An enemy has been defeated. Double kill.
ถึงเวลาไปจบแล้ว จะชนะแล้วทุกคน
Your team has destroyed a tower.
ชนะแล้วทุกคนไป
Ultimate.
ชนะแล้วทุกคน ชนะแล้ว yes ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไต่แรงค์1ดาวสำหรับของผมนะครับ กับตาสุดท้ายของ season นะครับ ด้วยมะกันก้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอื่นดูด้วยนะครับก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ก็คอมเมนต์บอกสิ่งที่ผมต้องปรับปรุงมาด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าผมถึง 1,000 ไลค์เนี่ยผมจะถึง 1,000 Subscribe เนี่ยผมจะใส่ปุ่มแต่งนี้ให้ทุกคนได้ให้ช่วยผมคิดคอนเทนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ Subscribe เลยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีไปแล้วจู้